สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่ยิปซี พร้อมเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตานะครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในวันนี้นะครับ ก็ครูณัฏฐ์ก็จะมาคุยในเรื่องของ Pick a Card กันนะครับในหัวข้อที่ว่าการเงิน จะรุ่ง หรือจะร่วงครับนะครับมาดูสิครับว่าการเงินนะครับของเราในช่วงนี้ครับจะมีเกณฑ์รุ่งหรือว่ามีเกณฑ์ร่วงนะครับครูณัฏฐ์ก็เตรียมไพ่ไว้3กองนะครับ3สำรับนะครับเริ่มจากสำรับซ้ายมือสุดนะครับด้านหลังก็จะสีดำนะครับตรงกลางก็หลังไพ่สีฟ้า และกองสุดท้ายนะครับจะเป็นหลังไพ่สีชมพูนะครับเดี๋ยวก็เราจะมาทำการเลือกไพ่กันนะครับ ก็ท่านใด เห็นกองไหนชอบกองไหนก็เลือกกองนั้นไว้ในใจเลยนะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์จะเป็นตัวแทนนะครับในการหยิบไพ่ละกันนะครับในการหยิบไพ่ในการเลือกไพ่ แล้วเราก็จะมาฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเกณฑ์ชะตาการเงินเนี่ย ของเราในช่วงนี้ครับมีเกณฑ์จะรุ่งหรือมีเกณฑ์ที่จะร่วงพร้อมไหมนะครับถ้าพร้อมแล้วครูณัฏฐ์เริ่มจาก สำรับแรกสุดเลยครับด้านหลังสีดำ นะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์ขอเอาชุดที่เหลือออกก่อนนะครับเอาชุดที่2และ3ออกไปก่อนนะครับ เราจะมาเลือกไพ่กัน นะครับ โอเคเราเลือกไพ่ชุดนี้เลยนะครับสีดำเดี๋ยวครูณัฏฐ์ขอเป็นตัวแทนนะครับในการ เลือกไพ่แล้วกันนะครับเพื่อจะ พยากรณ์ดวงชะตาให้นะครับว่าการเงินนะครับรุ่งหรือว่าร่วงนะครับมาดูกัน นะครับครูณัฏฐ์เป็นตัวแทนนะครับขอให้เลือกไพ่ก่อนนะครับครูณัฏฐ์เลือกไพ่เลยนะครับ ครับได้ไพ่แล้วครับ10ใบนะครับครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ครับแล้วก็ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าสำหรับท่านนะครับที่เลือกไพ่ในสำรับแรก หรือว่ากองที่1หลังไพ่สีดำอันนี้นะครับดูซิครับว่าเกณฑ์การเงินจะเป็นไงบ้างครับ จะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ โอ้เริ่มจากใบแรกก่อนเลยนะครับ คุณแม่มองว่าจริงๆ การเงินยังไม่น่าจะแย่มากนะครับเพราะว่าการงาน จะมีขยับตัว รวมถึงจะมีโชคด้านการเงินด้วยนะครับเนี่ย นะครับสำหรับท่านที่เลือกกองที่1นะครับสอบที่1นะครับ คุณก็จะมีโชคนะครับในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะครับแสดงว่าการเงินยังรุ่งอยู่นะครับการเงินยังไปได้อยู่ยังไปไหวอยู่แต่เพียงแต่ว่าการเงินของตัวเองในช่วงนี้มีความกังวลมาก ครับสำหรับท่านที่เลือกกองที่1นะครับมีความกังวลมากมีความเครียดนะครับมีความวิตกกังวลอยู่เยอะทีเดียวกับเรื่องของการเงินนะครับแต่ครูณัฏฐ์มองว่าการเงินยังไปได้อยู่นะยังไม่ถึงกับว่าร่วงนะ ครับยังสามารถเอาตัวรอดไปได้นะครับกับเรื่องของการเงิน นะครับแล้วก็ มีโชคด้วยแหละครับนะครับเพราะน่าจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่ด้วยนะครับกับสำหรับท่านที่เลือก ไพ่นะครับในชุดที่1ตรงนี้นะครับแล้วก็ยังมีเกณฑ์นะครับมีโชคมีลาภด้วยนะครับช่วงนี้นะครับถ้าจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไง ครูณัฏฐ์ก็ยังเชื่อว่ายังมีโอกาสอยู่นะครับยังมีโอกาสแต่ว่าอย่าลืมนะครับถ้าจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในช่วงนี้แต่ว่า อย่าลืมอะไรอะขยับสับเปลี่ยนกับตัวเลขด้วยนะครับเพราะว่าในเกณฑ์ นี้นะครับ มีเกณฑ์ได้ตังค์อยู่แต่ว่าอาจจะ ต้องขยับเลขสักนิดหนึ่งนะครับขยับสลับเปลี่ยนอะไรพวกนี้อยู่นะแต่คุณณัฏฐ์ยังเชื่อว่าท่านที่เลือกกองที่1เนี่ย นะครับยังมีเกณฑ์ที่ดีนะครับกับเรื่องของการเงิน ต่อว่า รุ่งครับนะท่านที่เลือกกองที่1ชุดที่1นี้ต่อว่าการเงินจะรุ่ง นะครับ โอเคนะครับแสดงว่ายังไปต่อได้ โอเคครับก็จบไปครับสำหรับคำพยากรณ์ในกองที่1เดี๋ยวเรามาดูในกองที่2กันหรือสำรับที่2กันต่อเลยนะครับถึงในชุดที่2นะครับหรือว่าในสำรับที่2กันนะครับสำหรับท่านที่เลือกกองนี้ไว้นะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์เช่นเดิมครับครูณัฏฐ์เป็นตัวแทนนะครับแล้วก็เลือกไพ่จับไพ่ให้10ใบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็ จะได้มาฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับเรื่องของการเงินครับของท่านที่เลือกสำรับที่2หรือกองที่2เนี่ยครับ เกณฑ์จะเป็นไงครับจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์เป็นตัวแทนนะครับขออนุญาตจับไพ่ก่อนเลยเดี๋ยวเราไปดูไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบที่1ครับ2 3 4 5 6 7 8 9และใบที่10ใบสุดท้ายเอาละครับครบแล้วนะครับ10ใบนะครับเดี๋ยว ขอเก็บไพ่ก่อนนะครับเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณณัฏฐ์เริ่มจากใบที่1ก่อนเลยเดี๋ยวสตาร์โอเคครูณัฏฐ์เชื่อว่าสำหรับท่านที่เลือกกองที่2นี้เช่นกันนะครับการเงินยังโอเคอยู่นะครับยังไม่ถึงกับว่าร่วงไปต่อไม่ได้ ติดขัดไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าสำหรับท่านที่เลือกกองที่2เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ต้องต่อสู้หน่อยนะครับต้องอึดหน่อยต้องอดทนหน่อยต้องสู้ถึงจะได้ตังค์มานะครับแล้วก็ท่านที่เลือก ในชุดที่2เนี่ย2ที่2เนี่ยแต่ว่า ยังมีเกณฑ์ที่ดีกับการงานนะครับที่จะสร้างเงินให้ได้นะครับช่วงนี้คิดว่าท่านที่เลือกกองที่2น่าจะอาจจะยังมีโปรเจกต์มีโครงการอะไรใหม่ๆหรือว่ามีสิ่งที่อยากจะทำใหม่ๆอยู่คุณณัฏฐ์จะบอกว่าสิ่งนี้นะครับจะทำให้การเงินขยับตัวนะครับไปในทางที่ดีขึ้น นะครับแล้วก็ย้ำอีกนิดนึงสำหรับท่านที่เลือกไพ่ในสำรับที่2หรือกองที่2จะเด่นมากครับกับถ้าได้ทำงานในกลุ่มนะครับหรือว่าเกี่ยวข้องครับกับคำว่าต่างชาติ ครับคนต่างชาติก็ได้ครับตัว Product ตัวสินค้าเป็นต่างชาติก็ได้นะครับแต่ว่ายังดีอยู่เพราะนั้น สำหรับท่านที่เลือกใน ในชุดที่2สำรับที่2เนี่ยครูณัฏฐ์ก็ยังบอกว่าการเงินเนี่ยยังจะรุ่งอยู่นะครับแต่ว่ามันจะรุ่งอ่ะมาจากการทำงานที่มันจะขยายตัวขึ้นมีโปรเจกต์มีโครงการใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ทำ นะครับจะทำให้การเงินน่ะ ดีขึ้นนะครับขยับขึ้นเพราะฉะนั้น ทางที่เลือกกองที่2หรือสำรับที่2นี้ครูณัฏฐ์ยังบอกเหมือนเดิมครับว่าการเงินนะครับจะรุ่งเหมือนกันครับนะครับการเงินจะไม่ร่วง นะครับ ก็จบไปเหมือนกันครับสำหรับพยากรณ์ในสำรับที่2หรือกองที่2เดี๋ยวเรามาดูกองที่3กองต่อไปกันนะครับว่า กองที่3หรือว่าสำรับที่3เนี่ยครับการเงินจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับผมมาถึงกองที่3นะครับกองสุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสำหรับท่านที่เลือกในกองที่3เนี่ยหรือว่าสำรับที่3สำรับสุดท้ายนี้นะครับการเงินของท่านที่เลือกในกองนี้จะรุ่งหรือจะร่วงนะครับครูณัฏฐ์ก็เหมือนเดิมครับขอเป็นตัวแทนนะครับในการเลือกไพ่นะครับในการจับไพ่แทนท่านที่เลือกนะครับในกองที่3กองนี้นะ แต่แล้วก็เลือกเสร็จแล้วก็จะมาได้ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมกันเลยนะครับว่าท่านที่เลือกเนี่ยตกลงจะรุ่งครับหรือจะร่วงสำหรับการเงินในช่วงนี้เลยครูณัฏฐ์ขอจับไพ่ก่อนนะครับจะมาดูพร้อมกันเลยนะครับไปที่1 2ครับ 3 4 5 6นะครับ7 8 9และใบสุดท้ายครับใบที่10อ่ะได้ครบแล้ว10ใบนะครับวางไว้ก่อนเดี๋ยวครูณัฏฐ์ เก็บไพ่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำคัญที่เลือกในกองที่3ตรงนี้ นะครับมาดูกันเลยครับว่า รุ่งหรือว่าร่วงนะครับ ต้องตอบว่าท่านที่เลือกกองที่3เนี่ยครับสภาพการเงินหรือว่าสถานะตรงปัจจุบันแต่ว่าอาจจะมีปัญหาอยู่เยอะทีเดียวกับของการเงินนะครับมีเรื่องความทุกข์ใจความกังวลใจทั้งเรื่องของรายจ่ายต่างๆความกังวลใจต้องตอบว่าท่านที่เลือกในกองนี้แต่ว่าการเงินจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับ การเงินจะมีรายใช้จ่ายอยู่เยอะอยู่ยังมีหนี้สินมีภาระที่ต้องผ่อนแล้วก็ท่านที่เลือกกองนี้ว่าการเงินต้องบอกอึดอัดมากทีเดียวนะครับการเงินเพราะฉะนั้น ในครั้งเรียกร้อยสามครับแต่ว่าเกณฑ์การเงินน่ะนะครับต้องจัดระบบจัดระเบียบการใช้จ่ายให้ดีนะครับเพราะว่าท่านที่เลือกกองเนี่ยว่าเกณฑ์การเงินเนี่ยครับมีเกณฑ์จะร่วงครับเนี่ยนะบอกครับมีเกณฑ์จะร่วงนะครับยังต้องระวังต้อง จัดลำดับให้ดีนะครับการใช้จ่ายหรือว่า อะไรต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เลือกในข้อที่3แต่ว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับเกณฑ์การเงินแต่ว่ามีเกณฑ์จะร่วงนะครับแล้วก็จากที่หน้าไพ่ตรงนี้แต่ว่ามีเกณฑ์ความเครียดอยู่มากทีเดียวกับเรื่องของการเงินนะครับต้องหามาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็รวมถึงอาจจะต้องมาจับจ่ายเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆด้วยนะครับสำหรับท่านเลือกของที่3คุณณัฐก็ยังบอกว่า ต้องควบคุมหน่อยละกันควบคุมการเงินจำกัดการใช้จ่ายหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเกณฑ์การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับต้นที่ในกองที่3ตรงนี้เลยนะครับก็จบไปแล้วครับทั้ง3สำรับ3ชุดหรือว่า3กองนะครับยังไงคุณณัฏฐ์ก็ฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูณัฏฐ์ด้วย เป็นกำลังใจให้ครูณัฏฐ์นะครับทำคลิปดีๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครูณัฏฐ์จนจบนะครับแล้วพบกันใหม่กับครูณัฏฐ์นะครับในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ